สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า nba Infinite ครับทุกคนครับ ก็เป็นเกมโทรศัพท์สไตล์บาสเกตบอลครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาลง rank สามสาม นะครับทุกคน เพื่อนคนนี้เขาเป็นชาวต่างชาตินะครับ แต่ผม พิมพ์ไทยไปทักทายเขาครับว่าดีครับนะครับ คนนี้เขาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ได้ดีมากครับทุกคนครับ ก็เราเล่นด้วยกันประจำครับทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาห้องสักครู่นึงครับทุกคน มา เดี๋ยวเราไปดูว่าจะเจอห้องนานแค่ไหนเนาะ โอเค แล้วเราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับ มา แล้วเราอยู่หน้าเลือกตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เพื่อนผมครับเล่นเป็นเซนเตอร์ เอ็มบีดครับ แล้ว อีกคนนึงครับที่ไม่ได้มากับเราเล่นเป็นเททัมลูกรัก จี เอ็ม ครับ ผมเล่นเป็นดินวินดี้ครับทุกคนครับ ตำแหน่ง พี จี ฝั่งนู้นก็จะมี เอ็มบีดครับ แล้วก็จะมีเจมส์ฮาร์เดน อีกคนนึงยังไม่เลือกนะทุกคนเนาะ อ้าว แล้วเขาจะเลือกอะไรเอ่ย เขาเลือกเป็นวิลเลียมสันครับทุกคนครับ โอเค ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับทุกคน มา ก่อนเริ่มคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนนั้นกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้า ไลค์ได้ไหมครับทุกคน ถ้าได้ ไปลุยกันแล้วครับทุกคน โอเค ลุย
All of the players are ready. Get ready for the
แล้วมาดูว่าใครจะ rebound ได้เป็นทีมแรกฮะ
The offense
แล้วฝั่งเขา rebound ได้ทุกคน เอาฮาร์เดน shoot เลยครับ แล้วลงเลยฮะ
score of the game.
โอ้ มา play นี้ระบุบ้างครับ
Successful pick and roll right there.
ขอ shoot สามแต้มหน่อยนะ เรียบร้อยครับทุกคนครับ สามแต้ม มา play นี้ตาเราตั้งรับบ้างครับทุกคนครับ แล้วเขา dunk เลยทุกคน โอ้ เอ็มบีก็เถื่อนอยู่นะ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ระบุบ้างครับ ขอ dunk หน่อยละกัน dunk คืนได้เปล่า ได้ดิ นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ regen นะครับทุกคน ก็มีอยู่สี่ดาวครับทุกคน แล้ว อ่าฮาร์เดนเนาะชูลงไปครับ
That quick crossover took the defender's
ว่าไงเททัม เททัมส่งมา
Great pass.
ไม่มีทางไปเลย อ่ะ เอาคืนไป
Perfect step back move.
แล้วชูดเลยฮะ เอาลงเฉย
Take over the game in
ว้าว
clutch moments.
บัฟโหดแล้วเราอ่ะ ได้ข่าว ฮะ แล้วเขาชูดไม่ได้ครับ แล้วเรา rebound ได้ครับทุกคน
Grabs the rebound.
มา เราบวกคืนบ้างครับ อ่ะ เอาไป ยังไงเพื่อน อ่ะ ส่งครับ ยังหาช่องอยู่ทุกคน step back ไม่ shoot ผม shoot ป่ะ ผมต้อง shoot แล้วครับทุกคน ไม่ลงเนาะ อ่ะ เรา rebound ได้ครับทุกคน แล้วโอเคผมชูดครับได้สองแต้มไม่ไม่ได้เฉยเฮ้ยนึกว่าจะลงไม่ลง โอ้เมื่อกี้มั่นใจมากครับว่าจะลงครับไม่ลงแล้วฮาร์เดนไม่ลงเหมือนกันครับ จัดการหน่อยเพื่อนอ่ะหลอกชูดไหมไม่ชูดผมต้องชูดเลยฮะ เรียบร้อยลงโล่งครับ แม่นึกว่าจะไม่ลงนะเมื่อกี้อ่ะ ก็อุ๊ยโดนชนครับ แล้วเอ็มบิดไม่ดังเอาแล้วส่งให้เพื่อนดังครับอือหือ แล้วดังโหดด้วยนะทุกคน โดดอย่างไกลอ่ะดูสิ เกิน มาครับเพลงนี้เราบุกบ้างครับทุกคน อ่ะยังไงเพื่อนไปเองเหรอไปดังเองเหรอ อ๋อไม่นะ มาครับ เททัมก็โยกหลอกอยู่ครับ ผมก็หาจังหวะชูดดูครับไม่ลง แล้ว เรา rebound ไม่ได้ทุกคนแล้ว เจมส์ฮาร์เดนชูดไม่ลงเหมือนกันครับ มาครับ ต่างคนต่างคนต่างผิดพลาดเยอะพอๆกันครับ ทั้งสองทีมก็ผิดพลาดพอๆกันครับ ชูดไม่ค่อยลงเนี่ยแล้วลงเลยครับโอ้ใครจะรับได้ มาครับ มาขอสามแต้มได้ปะ เรียบร้อย มา เราตั้งรับปังครับทุกคน โดนสามแต้มปะเนี่ย โดนสามแต้มแล้วโดนนำเลยครับทุกคนนะครับโอ้ งานหยาบแล้วทุกคน เอาเพื่อนเอา เราจะแพ้แล้วเนี่ย แล้วลงไหมฮะเอาลงครับเททัม ก็สมควรจะลงเนาะเขียวๆฮะ wide open ฮะ มาไฮเดนในลูกเอาโดนชนครับผม โดนผมโดนสกรีนฮะทุกคนเมื่อกี้ มาเพื่อนเอาไง เอาไงเรา อ่ะส่งครับ เททัมต้องชูดแล้วปะไม่ชูด มา ส่งให้ผมเฉยผมต้องชูดแล้วทุกคน โอเคดีนะดีนะดีนะที่ลงไง โอ้ตื่นเต้นจัดลิ้นพันกันเลย แล้ว เอาขอพลาดแล้วทุกคน แล้วเรา rebound ได้เททัมสามแต้มแล้วปะเรียบร้อยฮะ มาครับ ก็เหลือสี่วิ ยังไงก็ไม่ทันครับ มาโอเคเราก็ชนะไปครับทุกคนครับผมก็ได้ เอ็ม วี พี ไปแต่ว่าผมมอบ เอ็ม วี พี ให้เพื่อนนะเนาะเพราะว่าเพื่อนเล่นดีครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูแมตช์ต่อไปดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะโอเคครับ
Okay.
โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกสักตาหนึ่งเนาะเนาะทุกคนเนาะมาแล้วมาดูว่าจะไปเจอใครครับ อีกหนึ่งคนที่อยู่ทีมเราเนาะ มาครับ เราเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ โอเค แล้วเราก็อยู่หน้าเลือกตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ ผมก็จะเล่นเป็นตัว พี เอฟ นะครับ เป็นปัสคาวเซียคัมครับ แล้วเพื่อนผมที่มากับผมเล่นเป็น เอ็ม บี ครับ อีกคนนึงเล่นเป็นพอจอร์จทุกคนเนาะเป็นใครก็ไม่รู้ครับ แล้วฝั่งเขาก็เลือกตัวละครมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน คนแรกเป็น จอร์แดนพูครับตำแหน่ง พี จี ครับ แล้วก็จะมีเททัมครับ ส่วนเซนเตอร์เขาเป็น เอ็มบีเหมือนกันครับทุกคนครับ โอเค ก็ถือว่าสูสีกันครับ ตัวละครมา เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าใครจะ rebound ได้เป็นทีมแรกครับทุกคนครับ โอเค มา มาครับทุกคนครับ
Welcome to another
หวังว่าเราจะ rebound ได้เป็นทีมแรกนะครับ
Infinite.
แล้วฝั่งเรา rebound ได้ก็ dunk ไปดิเพื่อน
Two points.
โอเค พอจอร์ดมาครับ
Nice pick and roll.
รอบนี้ขบุกบ้างแล้วเขาชุดสามแต้มนะครับ จอแดนพูไม่ลงเนาะ
Embiid
ไกลเกินไปเนาะ มา ยังไงเพื่อน
He passes.
มาแล้วส่งให้ผมครับ ผมต้องหลอกหลอก แล้ว dunk ไม่ได้ <laughs> โดนตบครับ เอ็มบีตบผมอ่ะ โอ้
There's only a few seconds remaining.
ยังไงเอ่ย
They'll need to make a move.
แล้วพอจอร์ด dunk คืนครับนะ dunk แทนเราสวยเพื่อนสวย มาครับ แล้วยังไงเอ่ย ส่งมาให้เททัม
He steps back to create space.
เททัมชนผมปิวเลยครับ โอ้โห
That was a successful pick and roll right there.
หมอนี่บัฟ โหดว่ะแล้วก็ชูแดงๆไม่น่าจะลงนะ
Not a good shot. He, he grabs the rebound with
มา แล้วผมได้ลูกครับ
makes a quick step and
ผมต้องชูเลยครับ
by the defense.
เรียบร้อย
New king of the North.
King of the North ก็ปัสคาลก็ เอาแล้วเขากดยอมแพ้แล้วทุกคน เอางงเลยอะ
That shot was off the mark.
<laughs> จบเร็วเกินครับทุกคนครับ โอ้โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนนะ ผมขอฝากให้ทุกคนนั้นกด Subscribe ให้ผมได้ไหมครับทุกคนได้ไหมครับ โอเคครับทุกคนครับ สวัสดีครับ